ออกเดินทาง ตามหา
พี่น้องวันนี้น้องชายสุดหล่อของผมชากิตตอเล็บครับบอกว่ามีร้านเปิดใหม่ของเพื่อนเขา
อ่า
อยู่ตรงคูขวา
เรียบวารีคูขวาก่อนถึงบาหยัน
อ๋อ ร้านเนี่ยชื่อประหลาดอะไรอะไรนะเสื้อหน่อ
เสือหน่อ
มันหมายความว่าไง
เสือหน่อก็คือเนื้อพี่เราเรียกว่าเป็นคำแสลงที่เขาปรับ
อ๋อเสื้อหน่อสอเนื้ออย่างเงี้ยเหรอ
คำแสลงอ่ะคำที่แบบว่าใช้วัยรุ่นกัน
คือ ชื่อร้านก็จำยากแล้วเดี๋ยวไปดูกันอยู่ไหนกิ๊ดไกลป่ะ
ก็ก่อนถึงตรงนี้เลยพี่ติดกันเลยติดกับปั๊มเลย
เฮ้ยติดกันเลยนี่หว่าโอเคงั้นไปกัน
ใช่
เดินมาสิบ ยี่สิบเก้าถึงเลย
อ่า
อ่างั้นเดี๋ยวต้อนรับพี่น้องก่อนได้ไหม
ได้ครับ
อ่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ businessfirst ธุรกิจทางนำครับวันนี้มีสมาชิกสุดหล่อของผมด้วยครับผู้เซนโมมินกับคุณ
ชากิตตอเล็บครับ
วันนี้จะกิดบอกว่าร้านนี้อร่อยสโลแกนเขานะบอกว่าร้านอาหารข้างทางคุณภาพระดับ
ภัตตาคาร
จริงเปล่าไม่รู้ร้านจะอร่อยไหมเดี๋ยวเราไปชิมกันนำเลย
ไปนะครับ
อัลฮัมดุลิลละมาแล้วฮะน้องชายผมพามานั่งที่นี่ข้างในแล้วและหนุ่มหล่อๆข้างๆพี่นี่ใครเนี่ย
อันนี้เป็นรุ่นน้องเคยทำค่ายด้วยกันแต่ตอนนี้เขาก็ทำธุรกิจใหม่เขาเคยเป็นเชฟอยู่ร้านดังร้านหนึ่ง
อ๋อ จริงเหรอ
แล้วตอนนี้มาเปิดเองเลย
โอ้โห ไหนแนะนำตัวกับพี่น้องหน่อยครับ
สลามอะลัยกุมครับผมชื่อซุนกิฟลี่นะครับขอบคุณเตมีศิลปินครับ
ถามนิดนึงน้องผมก็พามาบอกว่ามากินร้านนี้พี่ร้านอร่อยแล้วบอกว่าชื่อเซื้อหน่อ
ครับผม
ไอ้ผมก็ตอนแรกก็เฮ้ยหน่อเนื้อไหมหรือเชื้อหน่อหรือเปล่าแต่มันชื่อเซื้อหน่อ
ครับผม
อธิบายพี่หน่อยเล่าให้พี่น้องทางบ้านฟังด้วยมันมาจากไหนเนี่ย
จริงเสื้อหน่อแปลว่าเนื้อครับเสื้อหน่อมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับ
เอ้า
พูดมาตั้งแต่เด็กก็คุยกันตั้งแต่เด็กแถวบ้านอะไรเงี้ยเป็นคำแสลงครับเสื้อหน่อส่อเนื้ออะไรใช่
แต่แล้วมันสอมเกี่ยวอะไร
มันเป็นภาษาเขาเรียกว่าภาษาซอครับ
ภาษาซอ
อ่าภาษาซอใช่
เสื้อส่อเสื้อหน่อส่อเนื้อใส่ก่อส่อไก่ก็คือไก่
อ๋อเลยดูเหมือนมันไม่มีอะไรที่มาที่ไปอะไรที่จะมีประโยชน์อะไรเลยนะเนี่ยแต่ก็ขำๆเท่ๆนะนะครับดีแล้วให้คนจำได้แต่คนจะจำได้ไหมอีกเรื่องนะ
ครับ
แต่อย่างน้อยคุยกันแล้วนะพี่
จริงเหรอเออเออเออมีมีมีกิมมิคเห็นว่ามีกระดาษเนี่ยที่คอยบอกรายละเอียดด้วยนะพี่น้องหลายคนคงงงอะไรเสื้อหน่อนี่คือที่มาที่ไปนะคือแบบ
เห็นไหมเนี่ยเราคุยกันเรื่องเนี้ย
ครับผม
สบายๆสนุกสนุก
ใช่ครับ
เริ่มต้นสนุกสนุกแบบนี้เนี่ยอาหารแนวไหนครับเนี่ยถ้าร้านเนี้ยออกมานี่
ฟิวชั่นครับรวมหมดทุกอย่างครับ
โอ้โห
มีไทยยุโรปอ่าเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์สไตล์อเมริกันครับแล้วก็มีสปาเกตตี้มีสเต็กแล้วก็มีพวก fry พวกของทอดอะไรต่าง
อาหารทางแถบตะวันตก
ๆใช่ครับ
แล้วกี้บอกว่า เอ่อเน้นเนื้องั้นเหรอ
ใช่ครับร้านเราเน้นเนื้อครับเซื้อหน่อต้องเนื้อ
เสื้อหน่อต้องเนื้ออย่างเดียวไก่ไม่มี
ใช่ครับไก่มีครับเป็นทางเลือกครับ
อ้าวแต่ไม่เน้นเป็นทางเลือกเป็นฟิวชั่นสำหรับใครที่มาหลากหลายใช่ไหม
ใช่ครับ
รายการนี้เราทำตั้งแต่ในช่วงที่มันเป็นโควิดใช่ป่ะ Delivery อยากจะรู้ว่าปัจจุบันน่ะ Delivery กับหน้าร้านน่ะอันไหนมันทำรายได้มากกว่ากัน
จริงๆปัจจุบันนี้หน้าร้านครับแต่ว่าถ้าไม่มี Delivery ก็แย่ครับเพราะว่า Delivery ก็เอามาช่วยในตอนที่ไม่มีลูกค้าหน้าร้าน
อ๋อ แสดงว่าแต่ก่อนเนี้ยมันแน่นอนหน้าร้านต้องดีต้องอะไรต่ออะไรแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย Delivery เริ่มตีคู่ขึ้นมาแล้วเริ่มมีผลคนชอบไม่ยอมออกจากบ้านโทรสั่งมาเลยวิ่งมาปุ๊บส่ง
ใช่ ใช่
แสดงว่าการขายแบบ Delivery ก็เริ่มที่จะมีบทบาทในร้านค้าทั้งหลายใครที่เปิดร้านไม่มี Delivery นี่เสียเปรียบเลย
ใช่ครับ
เพราะความหิวไม่เคยทำร้ายใครอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งสโลแกนนะและข้างนอกนี่บอกว่าไงสโลแกนคุณอะ
อาหารข้างทางคุณภาพระดับภัตตาคารครับ
จริงเลยเหรอพี่ไม่เชื่อก่อนพี่น้องทางบ้านก็อาจจะไม่เชื่อนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าอาหารเขาเป็นยังไงน่ากินอร่อยเหมือนภัตตาคารหรือเปล่าไป มาแล้วครับพี่น้องนี่เต็มโต๊ะเลยเห็นไหมว่าน่ากินขนาดไหนโอ้โหผมนี่ หิวเลยก่อนอื่นเนี่ยเข้ามาเนี่ยกินน้ำก่อนระหว่างรออาหารใช่ไหมเขาบอกว่าสองอันนี้เป็น signature ของร้าน
ครับ
อะไรบ้างครับเนี่ยแนะนำพี่หน่อย
อันนี้เป็นชาสำราญครับตัว base มันคือชาไทยครับแต่ว่าเราจะผสมชาหกชนิดเข้าด้วยกันครับ
อ๋อ ต้องคนก่อนใช่ไหม
คนก่อนครับ
อ่า
ทำเป็นคนละหวานเจี๊ยบเลยครับ
อืมจริงเหรอข้างล่างมันเป็นเอ่อ
<laughs> นมครับ
นมเลยนะโอ้โอ้ชาหกชนิดนะครับ เออโอ้โหสวยมากน่ากินมากผมชิมให้ <laughs> ต้องหัวเราะงี้ด้วยเพราะชาสำราญเนี่ยเจ้าสำราญเนี่ยเขาหัวเราะกันแบบนี้ใช่ไหมอ่าแล้วอันเนี้ยฮะ
อันนี้เป็นกรีนทีลาเต้ครับ
เฮ้ยคุณทำไงให้มันอร่อยทั้งสองอันเลยวะสุดยอดเลยอร่อยมาก
ผมขอลองอันนี้
สดชื่นส่วนคนนี้เนี่ยเขาไม่กิน
กินชาใส่นมไม่เป็น
กินชาใส่นมไม่ได้ไม่ไม่เป็นหรอกเขากินแล้วเขามึนหัวก็เลยสั่งโคโค่ซึ่งเด็กๆกินได้นะมีนะแต่สองตัวนี้เป็น signature ของเขาเป็นไง
เฮ้ยอันนี้เป็นโกโก้คือด้วยความเป็นโกโก้ปกติคือจะเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมแบบหวานไปเลยอ่ะแต่อันนี้มันคือเป็นโกโก้มันจะมีขมปลายปลายลิ้นอันนี้ผมชอบ
อืม อืม อ๋อ
แสดงว่ากำลังดี
น้ำนี่ก็ผ่านแล้วนะเรียกว่าอร่อยมากเลยนะครับแต่ผมเห็นอาหารบนโต๊ะแล้วโอ้โห น้ำลายสอเลยอะไหนลองชิมอันนี้กิ๊ดสายสายไก่อยู่เอาก่อนเลย อื
ที่ได้ยินเสียงกรอบไหม
มได้ยินเสียงกรอบเลยอะอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้จะเป็นไก่ทอดซอสทูรี่ครับ
Truly คืออะไร
เป็นซอสศรีราชาครับเป็นซอสพริกกะเหรี่ยงซอสตัวนี้จะเป็นสี่ layer นะครับเอ่อจิ้มลงไปเรื่อยจะได้ความนัวของซอสครับ
ว้าว
ชั้นบนสุดจะเป็นซอสทูรี่ที่มีความเผ็ดมากถ้าจิ้มลงไปก็จะเผ็ดเบาไปอีกเบาไปอีกครับ
อร่อยเนาะ เออ
มากมากเลย
มากนี่ขนาดไก่นะยังอร่อยมากเลยขนาดผมไม่ไม่ใช่ขาสายไก่นะแต่น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเหมือนจะเป็นศรีราชา กึ๊บแรกที่เข้าไปเนี่ยแต่พอกินเข้าไปปุ๊บเฮ้ยมันมันอร่อยกว่าว่ะดูนี่แค่อย่างแรกนะอันนี้คือแบบเมนูแบบเขาเรียกว่าของของมาเสริมๆแต่ของหลักๆนี่คือที่เหลือนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะให้พี่เริ่มจากอันไหนก่อนดี
เออเริ่มจากตัวข้าวหน้าเนื้อโดบุริก็ได้ครับ
ทำไมที่นี่เน้นไข่แบบ
ไข่ดองครับมันกินกับเนื้อแล้วมันชูรสชาติเนื้อขึ้นมาครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
มันต้องไม่มีน้ำจิ้มแบบนี้เขากล้าที่จะไม่มีน้ำจิ้มนะบิสมิลลาห์
ใส่เนื้อสุด
โคตรอร่อยคือไข่เขามีรสชาติด้วยนะกิ๊ด
เป็นไข่ดองโชยุครับ
อืม คือมันเป็นไข่ดองลองชิมได้กิ๊ดเป็นไง เก่งว่ะ
ๆมันนัวขึ้นอ่ะ
เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าดาผมจะชิมแค่คำเดียวแต่ว่า อ่าวันนี้ขอกินสองคำเพราะมันอร่อยจริงๆอืม
พี่เผื่อท้องไว้เมนูอื่นด้วยนะ
อือหือ อันนี้ผ่านมากนะแล้วก็อันนู้นนี่พี่เข้าใจแล้วทำไมคุณถึงบอกว่ารสชาติเหมือนภัตตาคาร
ครับ
อร่อยจริง
อืม
มาเมนูต่อไป อะไรดี
เออเมนูต่อไปก็ตัดอันนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นตัวตัวขายเหมือนกันครับ
ไข่เยอะเหรอฮะอันนี้
ตัวขายครับ
แล้วก็ชอบทำนะสังเกตไหมมีไข่ไข่อีกแล้วเนี่ยเออนี่นะฮะ
มันกินแล้วมันสนุกดีครับพอมีไข่เล่น
เออจริงนะ
ปกติเนี่ยไข่เขาจะใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นแห้งๆไปเลยคือแบบว่าผัดไปกับก๋วยเตี๋ยวเลยใช่ไหม
อืม ผัดผัดไป แต่นี่ไม่ใช่
จริงๆก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เราใส่ไข่สองใบครับมีผัดไปด้วยแล้วก็ top on top อีก
อ่า เพิ่มมาอีก
ใช่ครับ
อืมใส่นิดๆนะโดนเลยเอาขออีกทีขออีกที
ผมว่าซอสพริกนี่เป็นทีเด็ดอีกอันหนึ่งนะที่เขาใส่มา
ใช่
นี่คือเหมือนกันไหม
อ่าคนละตัวครับอันนี้เป็นศรีราชาธรรมดาครับ
อืมซอสพริกศรีราชา ดึงรสชาติปึ๊บขึ้นมาเลย
ครับของเราจะไม่เหมือนที่อื่นครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่อื่นจะเขาจะแห้งๆ
อืม
ของเราจะนัวๆ
นัวๆแต่
เส้นใสๆ
อร่อย
ไก่ที่เราใช้อะเราจะเป็นใช้ไก่เนื้อทองมันจะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยครับมันจะในหนึ่งตัวเนี่ยจะมีแค่สองชิ้นเท่านั้นครับมันอยู่ในสะโพกใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะโอ้โห ต่อไป
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
สปาเกตตี้ คลุกเลยไหม
คลุกได้เลยครับ
เวลาเขากินอ่ะเอาเลยกิ๊ดคลุกหน่อย
จริงๆคลุกให้มันเคลือบเส้นครับ
อ๋อ เห็นไหมเห็นไหมเวลากินมันต้องมีมีเทคนิคนะฮะอ่ะชิมหน่อย
คืออันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดตอนลูกผมมาผมลูกผมมันสั่งตัวนี้ด้วย
อ๋อเหรอ
อืมลูกผมชอบกินสปาเกตตี้ปกติจะมีความมันของซอสคาโบนาร่าอย่างเดียวแต่พอใส่ไข่ไปด้วยเนี่ยมันจะอย่างที่บอกมันจะเคลือบมันเคลือบเสร็จมันก็เลยมันอยู่กับอยู่กับปาก
อ่า อืม
รสชาติมันจะอยู่กับปากนานขึ้น
คือรสชาติมันนัวมาก
อ่ะมีเบคอนธรรมดาแล้วนะพี่แล้วมีเบคอนทอดกรอบด้วย
อืม รสชาติมันนัวมากว่ะ
คือเขาจะทำอะไรชั้นเดียวบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยนี่แบบมีหน้าล่ะทั้งหมดนี่นะยังไม่เข้าเมนูหลักของเขา
อืมนี่ชงชงรอบๆแต่รอบแต่รอบนะ
อื ม เมนูหลักของเขาคือ
ขอไปเบอร์เกอร์ก่อนนะครับ
อ่าเบอร์เกอร์เมนูหลักของเขาคือเบอร์เกอร์นะกินยังไงอันนี้ไม่ต้องใส่ซอสอะไรแล้วอร่อยเลยของผมนี่ได้ชิ้นใหญ่จังเลยโชคดีนี่ดูความน่ากินโหนี่
อร่อยมากปกติเนี่ยผมจะชอบใส่ซอสพริกเพราะว่าอัดซอสพริกหรืออัดความเผ็ดไปเพื่อให้มันตัดนิดนึงอันนี้เรียกว่าลงตัว
อ่ะว่าไปว่าไปผมกินอย่างเดียวได้ไหมเนี่ยอร่อยมากเนื้ออย่างกรอบแล้วมีรสชาติในเนื้อด้วย พี่น้องไม่ต้องไม่ต้องใส่ซอสอะไรเลยนะ นี่อร่อยเลย
เบอร์เกอร์นี่มีแบรนด์แยกออกมานะครับ
ชื่อแบรนด์
เบอร์เกอร์กิฟต์ครับ ตัวตนของเราคือมาจากเบอร์เกอร์
อืม อืม
เป็นร้านแรกอันนั้นเป็นร้านแรกแต่ว่ามาทีหลัง
อ๋อเหรออืมอร่อยมาก อันนี้ฮะใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้กินทั้งตระกูลนะเขาเรียกอะไรฮะเนี่ย
โคตรกะเพราครับ
คำว่าโคตรแปลว่าเยอะ มากเก่าแก่
กะเพรากะเพราตะโกน
บิ๊กกึบเนอะกะเพราแบบยักษ์ยักษ์ใหญ่นี่แหละครับโคตรกะเพราทำไมต้องทำจานใหญ่ขนาดนี้มาด้วยเนี่ย
จริงๆอยากเสิร์ฟสเต็กครับ
อ่ะ
อยากให้ชิมสเต็ก
เออ
แล้วก็เลยทำยังไงดีนะให้ ให้มันดูมีอะไรก็เลยผัดกะเพราไว้ด้านล่าง
อืม คือคนไทยเนี่ยนะเอะอะกะเพราแต่น้องบอกว่าเฮ้ยผมมันใสเนื้อแบบเนื้อแบบฝรั่งอะกะเพรานี่มันต้องเนื้อชิ้นมั่งเนื้อสไลด์เนื้อบดแต่อันนี้มามาแบบเอาสเต็กไปเลย
ใช่
เห็นว่ามี challenge ด้วย
ใช่ครับมี challenge ห้าทีกินฟรีครับ
challenge คือ ถ้ากินหมดนี้ในห้านาที
คนเดียวนะ
กินฟรีเลยเหรอ
ใช่ครับกินฟรี
ห้าชั่วโมงได้ไหม
ใครว่าแจ๋วเอ้ยมันมีนะผมเชื่อว่าต้องม
มีคนมา challenge มีคนมา
ี
challenge ทำได้เท่าไหร่นะ
เอ่อสองนาทีสี่สองวินาทีครับ
กินหมดจานนี้เหรอคนไหม คนนะแสดงว่ามีคนกินฟรีแล้วฉะนั้นพี่น้องที่รับชมอยู่นะ อยากกินฟรีนะมาเลยจนกว่าเขาจะมีคนมากินได้เยอะๆแล้วเขาเลิกเองเอาดูสิว่า
แต่จะมาทั้งทีผมว่าต้องลองเมนูอื่นด้วย
แล้วเขามีไอ้นี่ด้วยนะไอ้ไข่คู่เนี่ย
ไข่ดอง
ไข่ดองอีกแล้วนะฮะแต่อันเนี้ยเนี่ยดองแบบจังๆเลยคือแบบมีโซซีอิ๊วมาให้ด้วยกินยังไงถ่ายเทเลย
เออแนะนำให้ตักราดเพราะว่าถ้าเทแล้วมันจะเค็มเกิน
นี่นะผมจะแบ่งออกมานี่เวลากินเนี่ยนะพี่น้องสั่งมานะห้าร้อยเนี่ย
ขอจานแบ่ง
ถ้ากินห้าคนเนี่ยขอจานแบ่งเถอะอ่า
เนื้อแบบนี้นี่เขาเรียกว่ามีเดียมครับ
มีเดียมครับ medium rare
มีเดียมแร
เพราะอย่างนี้เราทำงี้อ่ะพี่
เฮ้ยน่ากินน่ากินว่ะ
เรียนแบบเลยเนี่ย
เออน่ากินว่ะอันนี้เขาเจ้าแห่งไข่ด้วยนะ นอกจากเนื้อแล้วไข่เอะอะเต็มไปหมดเลย ลองให้บิสมิลลาห์
ดองเนี่ยดอง
อืม
พอมันมีเดียมเนี่ยมันต้องหั่น
อืม
ต้องทั้งชิ้นเลย อื้อหือ เนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มมาก อร่อยมากครับถือว่าผ่านแบบรู้จะผ่านยังไงมันผ่านทุกอย่างเลยอร่อยมากนี่นะฮะวิธีกินนะเสร็จแล้วคุณเอาเนื้อมาโปะใช่ไหมเสร็จแล้วคุณเอาไอ้นี่ตักมานะอ่าแล้วก็ราดอย่างนี้ นี่นี่น่ากินมากๆนี่นะแล้วก็โอ้โหนี่คำนี้คำเดียวเนี่ยนะ
อิ่มเลย
อิ่มเลยนี่โอ้โหดูดิบิสมิลลาห์
สี่สิบห้าบาทเลยพี่เหลือจานเบลเลอร์เลย
อืม อืมสำหรับวันนี้ ต้องบอกขอบใจน้องชายก่อนอืมเขาเป็นคนเปิดมาแล้วผมเห็นว่าเฮ้ยอร่อยจริงไหมเนี่ยอะไรซ้อนเหนืออะไรนะ
เซื้อหน่อ
เซื้อหน่ออืม
เราคุยกันเรื่องชื่อเดี๋ยวมาจบรายการพี่ยังคุยเรื่องชื่ออยู่เลย
ถือว่าอร่อยมากแล้วก็เนื้อเนี่ยผมกินชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้พี่น้องน่าจะเข้าใจว่าเหนียวนะแต่จริงๆไม่เหนียวนุ่มมากถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะถือว่าเป็นร้านอาหารที่ไม่ใหญ่มีโต๊ะอยู่ประมาณสักสี่ห้าโต๊ะเท่านั้นเองแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะพี่น้องนะบึ้มพี่น้องอยากจะมาที่นี่มายังไงหมายเลขโทรศัพท์อะไรจองโต๊ะได้ไหม บอกพี่น้องหน่อยครับ
เอ่อร้านเสื้อหน่อของเรานะครับอยู่ถนนเลียบวารี ตรงข้ามเลียบวารีห้าสิบเก้าครับข้างปั๊มเชลเลยครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก หนึ่ง เก้า เก้าครับ
โทรมาจองได้นะ
โทรมาจองได้ครับ
อ่าแล้วก็สุดท้ายครับมีเพจไหม
มีเพจครับเสื้อหน่อเลยครับ
ไม่น่าจะมีใครซ้ำคุณนะ
ใช่ครับ
ตามตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะแล้วก็เพจที่ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วก็ไปจองกับเขานะ
โทรมาสั่งไว้ก่อนก็ได้บางทีคือแบบว่าเขาทำจานต่อจาน
เออโทรมาสั่งไว้ก่อนเลยมาถึงทานเลยนะฮะเซื้อหน่อ
ดีเลย
เซื้อหน่อถูกถูกถูกไหมเซื้อหน่อนะฮะมากันเยอะๆนะครับมาให้ร้านเขาแบบคนล้นต่อคิวเลย
อย่ามาเยอะทำไม่ทัน
โอ้โห
นี่กลัวเรื่องคุณภาพเลยไหม
อืมจริงๆเขาแบบซีเรียสเรื่องนี้มากนะฮะพี่น้องรับโทรศัพท์มาแล้วก็จองที่นั่งไว้ก่อนเพราะว่าที่นั่งเขาไม่ได้เยอะอะไรอินชาอัลลอฮ์ดูอาให้กับคนตั้งใจคนที่เป็นมุสลิมตั้งใจจะทำธุรกิจอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีความพิถีพิถันในการทำอาหารในการที่จะ
ซีเรียสมาก
ให้พี่น้องได้รับ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป นะส่วนแม่บ้านกินเสร็จไปช้อปปิ้งเสื้อก็ได้นะมีเสื้อให้ช้อปปิ้ง
มาถ้ามาเด็กๆมาก็จะมีบอร์ดเกมหรือว่าเกมต่ออะไรให้แบบว่า
อ๋อเหรอ
ทุ่นเวลาได้พี่
อ๋อมีล่อเด็กด้วยนะ
ใช่ลูกผมเล่นกันเพลินเลยพี่
อืม <laughs> อ่าวันนี้ผมฮุเซนโบมินแล้วก็คุณชากิตตอเล็บนะฮะขอบคุณมากขอบคุณบังกิฟลี่ด้วยนะครับซุลกิฟลี่นะฮะพี่น้องห้ามพลาดร้านดีๆแบบนี้อาหารระดับภัตตาคารแต่ราคาต่ำสุดห้าสิบห้าบาททำก็ไม่รู้จะว่าไงขาดทุนหรือว่าใครอยากจะ challenge เรียนเชิญครับ Business First วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับด้วยกับความอิ่มอย่างมากแล้วก็สุขใจกับอาหารที่อร่อยแล้วก็ฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพบกันใหม่เทปหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ออกเดินทาง ตามหาสิ่งใหม่ นั่นคือความพอพระทัย จากอัลลอฮ์ผู้ซึ่งสร้างฉัน